สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว New Town เดี๋ยวเรามาเดินเล่นกัน มีร้านเยอะแยะมากมายนะโซเพื่อ เสื้อผ้านะฮะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปดูร้านเสื้อผ้าฝั่งนู้นนะฮะ อยากเข้ากล้องด้วยชูนิ้วชูนิ้ว ขับรถเลยป่ะ ว้าว ติดมาด้วย นี่เราถึงร้านนี้นะฮะ50 ถึง 70% มีมุดดี้มี ยังไงบ้าง Good, thank you. เออ นี่ร้านนี้แหละ เสื้อผ้านะฮะ มาดูรีวายบิ๊กอีนะ นี่ฮะรีวาย ตัวนี้เป็น Big E นะจ๊ะ ปี 197 ดูริมแล้วก่อน 1954 1947 ดูราคานะ195 เหรียญนะ370 เหรียญนะ มีเยอะแยะมากมายนะครับ มี Big E ทั้งหมดเลยนะ Made in USA นะ แต่อะไรข้างใน Made in Japan นะไม่รู้นะสวยนะผ้าแบบ มีร้านเยอะแยะมากมายนะฮะมาเยี่ยมชมกันได้อยู่ตรงข้ามร้านไทม์เลยนะฮะร้านไทม์พอใจ มาดูนะฮะมีคนอยากดูรีวายวิกอีนะเลยพามาดูนะฮะ ของเยอะมากฮะราคาก็อย่างว่าละมาจากอเมริกาซะส่วนใหญ่นะราคาก็จะค่อนข้างแรงนิดนึงใครมีโอกาสก็แวะเวียนกันมาเยี่ยมชมได้นะ ไปกันต่อ วันนี้น้องไปพาเที่ยว อีกหลายร้านนะเดี๋ยวพาไปดูของวินเทจมีอีกหลายร้านครับผม สวยงามนะ นิวทาวน์ซึ่งก่อนหน้านี้มีข่าวว่าคนติดโควิดนิวทาวน์นะฮะแล้วก็มานะฮะ มาแล้วมานิวทาวน์แล้วเนี่ยพาไปแวะไปดูหลายๆร้านเนี่ยเราเจอกันนะร้านวินเทจ เราก็ล้างมือกันนิดนึง501นะจ๊ะ รีวาย501ใครสนใจก็กินกลางกันมาเลยนะฮะ นี่ตัว75นะ อันนี้เป็นถุงผ้าสวยดีนะ ใบละ4 เหรียญนี่ว่ะ ใครมานิวทาวน์นะร้านวินเทจร้านนี้ไม่ควรพลาดเลยนะแวนของเก่าก็มีนะ ว้าว ตาดีได้ตาร้ายเสียครับผม โอ้สีแดง แรงดิด Made in China จ้ะ อยู่เยอะมาก เราก็เล็งแต่เสื้อผ้า50นะ 50% นะ cotton 50ผ้าร้อยไม่ไหวแล้วเยอะ เขาจัดเป็นสัดเป็นส่วนดีมากเขาจัดเป็นสัดเป็นส่วนบ้างสีแดงก็สีแดงเลยนะฮะ สวย ไปกันต่อไปดูอีกร้านหนึ่งฮะ นี่เรามาอยู่ไอ้นี่ร้านนึงฮะ วินเทจ ซิงเนี่ยเป็นของผู้หญิงนะนี่เป็นของผู้ชาย ฮาร์เลย์นะจ๊ะฮาร์เลย์เสื้อฮาร์เลย์ เจอแล้วนะครับผ้ามุ้งนะฮะ นี่เป็นผ้า50นี่มีผ้ามุ้งอีกตัวดึงเนี่ยดึงตัวนี้ออกมา นี่ ผ้า50เหมือนกันนะไมเคิลแจ็คสัน มาจากร้านเมื่อกี้นะแล้วก็เราก็จะไปกันต่อ ของเยอะนะครับแต่ว่าไม่มีในสิ่งที่เราต้องการเราต้องการพวก 3D เสื้อฮาร์เลย์อย่างเงี้ยผ้า50อะไรเงี้ย อันนี้เป็นร้านใหม่ อันนี้ก็วินเทจเหมือนกัน มันก็ได้อยู่นะเขาแต่งร้านใหม่ละ เฮ้ย มีเมาส์นี่เอาไว้ได้
ให้ดูให้ดูให้ดูเลย
นี่ นี่
แล้วตัวแค่60อ่ะ
ตะเข็บเดี่ยวด้วยเห็นไหมนี่ตะเข็บเดี่ยวดู นี่นะ เดินตะเข็บเดี่ยวล่างบนล่างอ่ะ มิกกี้เมาส์นะฮะ เสื้อฮาร์เลย์นะแต่ไม่มีสิ่งที่เราต้องการนะเสื้อฮาร์เลย์ ร้านเขาทำชิลมากเลยนะ เดี๋ยวขอเลือกก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมาดูกันใหม่ นิวทาวน์นะครับแหล่งรวมวินเทจทั้งหลายแหละเยอะแยะมากมายเลยโอ้โห ดูรูป ศิลปะ งานอาร์ตทั้งหลายแหละ มีหมดนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับที่เพื่อนๆที่เข้ามาดูนะฮะ
น่าแท้ดีออยไม่แกะเลย โอ้ยก็มีกำไร Hermès ด้วย ไม่ใช่แฮร์30 ดอล
30 ดอลไม่น่าจะใช่แล้วนะในร้านเขาแต่งร้านกันสวยงามมาก นี่หยุดกันทั้งวันนะไหนๆก็ จัดกันแล้วนะก็เอาให้คุ้มค่ากันเลยทีเดียวเชียวมีคนบอกเฮ้ยทำไมเจอตัวจริงไม่ค่อยพูดเลยในวิดีโอมันพูดเยอะยังคนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย คนเดียวกันนะสาเหตุที่มาถ่ายวิดีโอก็เพราะว่าอยากจะลองเปลี่ยนแปลงอะไรดูบ้างนะฮะค้นหาอะไรใหม่ๆลองปรับเปลี่ยนดูบ้างเผื่อจะเป็นอะไรที่ทำให้เราได้เจออะไรใหม่ๆโอ้นี่เป็นอีกร้านนะฮะ ร้านกล้อง
เฮ้ยกล้องมันเยอะมากเลยข้างในอ่ะ
ของเก่านะฮะทั้งหลายแหละดูกล้องนิวทาวนะฮะนิวทาว จอดนานก็โดนยกไปครับ อันนี้อุณหภูมิน่าจะประมาณ20องศานะกำลังดีอ่ะมีลมพัดเย็นๆนี่มีร้านนะ Made in Thailand จ้ะวินเทจทั้งหลายแหละสวย ตัวนี้แม่ง น่าโดน ยี่ห้อนี้เลย พนักงานท้องนะแล้วก็ลาคลอดไม่ใช่นะลาคอส นี่ Metallica Guns N' Roses Elvis AC/DC นะฮะ AC/DC อีกตัวนะฮะ500ตะเข็บคู่นะฮะ Iron Maiden นะฮะ ทัวร์ปี 2006 นะฮะ เก็บไว้ได้นะฮะแต่ราคา 65 เหรียญนะ นิวทาวน์นะฮะตอนเย็นๆผมคิดว่าครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะได้มานิวทาวน์ เพราะว่าได้เวลากลับไทยแล้วนะฮะ วันที่ 28 นี้เจอกันนะฮะ ไทยแลนด์ ว้าว จากลากันแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
David and his team deliver a fantastic
ANN
พวกพี่มันชัดเจนแล้วอย่ามาก็แค่พวกมึงชอบแน่นอนมาอย่าแล
DM.
พวกกูชัดเจนนะ พวกกูชัดเจนแหละ ให้เบอร์บ้าอันแน่